สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่เรื่องที่ค่อนข้างน่าตกใจในการปราศัยหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์ที่มลรัฐเพนซิลเวเนียที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐต้องถูกรีบนำตัวออกจากเวทีหาเสียงในเมืองบัตเลอร์หลังจากเกิดเสียงดังคล้ายปืนมาจากฝูงชนในเวลาดังกล่าวทรัมป์กำลังพูดถึงเรื่องคนเข้าเมืองกับประชาชนที่มาฟังการปราศัยจากนั้นเสียงดังคล้ายปืนก็เกิดขึ้นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นทรัมป์ยกมือขวาขึ้นมาที่คอและบริเวณใบหูและดูเหมือนว่าจะมีเลือดอยู่บนหน้าของเขาจากนั้นเจ้าหน้าที่อารักขายิ่งเข้าช่วยนำตัวทรัมป์ออกจากเวทีท่ามกลางเสียงร้องและความโกลาหลจากฝูงชนเสียงดังคล้ายปืนยังคงดังต่อในเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยทรัมป์บนเวทีและเมื่ออดีตประธานาธิบดีผู้นี้ชูกำปั้นขึ้นเสียงเชียร์ก็ดังขึ้นซึ่งในเวลาต่อมาขบวนรถของทรัมป์ออกจากสถานที่ปราศัยทันทีตำรวจเริ่มเคลียร์พื้นที่บริเวณดังกล่าวหลังจากที่ทรัมป์ถูกนำตัวออกจากเวทีส่วนเจ้าหน้าที่อารักขากล่าวในภายหลังว่าทรัมป์ปลอดภัยและการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งบอกว่าทรัมป์อยู่ที่สถานพยาบาลในท้องถิ่นค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของราคาโลหะเงินกันบ้างที่อยู่ในช่วงต้นของขาขึ้นรอบใหม่ค่ะโดยเมื่อ 2 เดือนที่แล้วอัตราส่วนทองคำต่อเงินทะลุระดับแนวรับที่สำคัญซึ่งบ่งชี้ว่าโลหะนี้อาจอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการปิดช่องว่างกับทองคำอัตราส่วนทองคำต่อเงินบ่งชี้ว่าต้องใช้เงินกี่ออนซ์ในการซื้อทองคำ1ออนซ์เมื่อพิจารณาราคาสปอตของโลหะทั้งสองกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมันสามารถบอกราคาทองคำเป็นจำนวนออนซ์ของโลหะเงินได้โดยอัตราส่วนทองคำต่อเงินในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 76 ต่อ 1 นั่นหมายความว่าต้องใช้โลหะเงิน 76 ออนซ์ในการซื้อทองคำ1ออนซ์ค่ะอัตราส่วนนี้ยังคงสูงเป็นประวัติการณ์ซึ่งหมายความว่าโลหะเงินมีราคาต่ำกว่าทองคำแต่ก็มีข้อบ่งชี้ว่าแนวโน้มอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการดีดตัวกลับ ในยุคสมัยใหม่อัตราส่วนทองคำต่อเงินมีอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 40 ต่อ 1 ถึง 60 ต่อ 1 เมื่ออัตราส่วนทองคำต่อเงินอยู่เหนือจุดสูงสุดของค่าเฉลี่ยในอดีตมากก็มีแนวโน้มที่จะกลับคืนสู่ค่าเฉลี่ยเช่นในปี 2020 อัตราส่วนทองคำต่อเงินสร้างสถิติที่ 123 ต่อ 1 เนื่องจากความตระหนกจากโควิดที่ครอบงำโลกก่อนที่จะลดลงเหลือประมาณ 60 ต่อ 1 เนื่องจากธนาคารกลางทั่วโลกได้พิมพ์เงินเพื่อรับมือกับการปิดตัวลงของระบบเศรษฐกิจค่ะ ไปต่อกันที่เวทีการประชุมเนโตที่มีความพยายามกระชับสัมพันธ์ชาติอินโดแปซิฟิกซึ่งเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในการประชุมสุดยอดผู้นำเนโตคือการหารือกับผู้นำจากประเทศที่เป็นหุ้นส่วนสำคัญจากอินโดแปซิฟิกเพื่อหารือถึงการรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคประเทศสมาชิกเนโตได้ประชุมกับผู้นำของออสเตรเลีย ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ และเกาหลีใต้เพื่อหารือการพัฒนาแผนและยุทธศาสตร์เพื่อรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคแปซิฟิกรวมถึงการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือและการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีและวัตถุดิบจากจีนไปยังรัสเซียเพื่อทดแทนความสูญเสียจากการรบกับยูเครนเจ้าหน้าที่ของสหรัฐระบุว่าการมาร่วมประชุมของชาติหุ้นส่วนอินโดแปซิฟิกส่งสัญญาณไปยังจีนว่าพันธมิตรประชาธิปไตยจะยืนหยัดเพื่อหลักนิติรัฐเจสันอิสราเอลซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโสด้านนโยบายกลาโหมจากสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุค่ะว่าเนโตรับรู้ว่าภัยคุกคามจากอินโดแปซิฟิกไม่ว่าจะเป็นจากเกาหลีเหนือหรือจีนที่สนับสนุนรัสเซียในการรุกรานยูเครนคือสิ่งที่หลบเลี่ยงไม่ได้แถลงการที่ชาติสมาชิกเนโตร่วมลงนามเรียกจีนว่าเป็นผู้ส่งเสริมที่เด็ดเดี่ยวของสงครามรัสเซียในยูเครนและเรียกร้องให้จีนเลิกสนับสนุนรัฐบาลมอสโกแถลงการระบุว่าจีนไม่สามารถสนับสนุนสงครามที่ใหญ่ที่สุดในช่วงประวัติศาสตร์สั้นๆนี้ของยุโรปโดยไม่ได้รับผลกระทบด้านลบต่อผลประโยชน์และชื่อเสียงของตนได้นอกจากนี้กลุ่มพันธมิตรทางทหารกลุ่มนี้ยังแสดงถึงความกังวลถึงแสนยานุภาพทางอากาศและคลังอาวุธนิวเคลียร์ของรัฐบาลปักกิ่งเลขาธิการเนโตเยนสโตเทนเบิร์กกล่าวกับผู้สื่อข่าวในวันพุธว่าการที่จีนสนับสนุนวัสดุที่สามารถใช้ได้ทั้งในด้านพลเรือนและด้านการผลิตอาวุธแก่รัสเซียทำให้รัสเซียเป็นภัยคุกคามความมั่นคงต่อยุโรปและเนโตส่วนถ้อยแถลงของจีนนั้นจะมีน้ำหนักมากพอในการป้องปรามจีนจากการสนับสนุนรัสเซียหรือไม่สโตเทนเบิร์กตอบคำถามนี้ว่าคำประกาศนี้เป็นข้อความที่หนักที่สุดที่พันธมิตรเนโตเคยส่งถึงจีนในกรณีการช่วยเหลือรัสเซียในสงครามอันมิชอบด้วยกฎหมายต่อยูเครนค่ะ ไปต่อกันที่อิสราเอลกันบ้างที่สื่อท้องถิ่นอิสราเอลรายงานว่าอิสราเอลกำลังจะล้มละลายมีภาคธุรกิจปิดตัวไปแล้ว 46,000 รายนับตั้งแต่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ GDP ของอิสราเอลหล่นฮวบเกือบ20% จากเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี 2023 แม้ว่าจะฟื้นกลับขึ้นมาได้ขยายตัว14%ในไตรมาสถัดมาแต่ก็น้อยกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนคาดการไว้เศรษฐกิจอิสราเอลร่วงลงอย่างรวดเร็วนับจากเปิดศึกในกาซาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากกลุ่มฮูตีในเยเมนและกลุ่มเคลื่อนไหวเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอนผนึกกำลังกันแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับชาวปาเลสไตน์ในกาซากลุ่มฮูตีปิดล้อมทะเลแดงโดยไม่ให้เรือที่พวกเขาบอกว่าเชื่อมโยงอิสราเอลหรือสหรัฐแล่นเข้ามาโดยเหตุนี้เมืองท่าทางใต้ของอิสราเอลที่เคยมีผู้คนพลุกพล่านก่อนเกิดสงครามจึงอยู่ในสภาพที่เกือบจะยุติกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์นับตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วค่ะสถานการณ์ที่ย่ำแย่ต่อเนื่องทำให้ภาคการท่องเที่ยวที่เปิดรับชาวต่างชาติล่มสลายไปด้วยในช่วงสงครามและจนถึงเดือนธันวาคมก็มีคนอิสราเอลเกือบครึ่งล้านหนีออกจากประเทศไปเป็นตัวเลขก่อนที่สถานการณ์จะตึงเครียดกว่าเดิมจากสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลในเวลาต่อมาในขณะเดียวกันการโจมตีทางเหนือของอิสราเอลบังคับให้คนอิสราเอลหลายหมื่นคนต้องอพยพออกจากพื้นที่ธุรกิจห้างร้านพากันปิดทำการแต่ภาคธุรกิจโดยรวมของอิสราเอลก็ยังคงดิ้นรนเอาตัวรอดอุตสาหกรรมการก่อสร้างและการจัดหาที่อยู่อาศัยได้รับผลกระทบหนักที่สุดแต่เกือบทุกอุตสาหกรรมก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่รายงานของ Reuters ค่ะที่ระบุว่า OpenAI ผู้สร้างผู้ช่วยเสมือนจริงอย่าง ChatGPT กำลังพัฒนาแนวทางใหม่สำหรับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในโครงการซึ่งมีชื่อรหัสว่า Strawberry บริษัท OpenAI ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft กำลังพยายามปรับปรุงความสามารถการให้เหตุผลของแบบจำลองเพิ่มขึ้นอย่างมากวิธีการทำงานของ Strawberry เป็นความลับที่เก็บเอาไว้อย่างแน่นหนาแม้แต่ภายใน OpenAI เองก็ตามค่ะแหล่งข่าวระบุว่าโครงการนี้เกี่ยวข้องกับวิธีพิเศษในการประมวลผลโมเดล AI หลังจากที่ได้รับการฝึกล่วงหน้าเกี่ยวกับชุดข้อมูลที่กว้างขวางเป้าหมายคือการทำให้ปัญญาประดิษฐ์ไม่เพียงแต่สร้างคำตอบสำหรับคำถามเท่านั้นแต่ยังเป็นไปเพื่อวางแผนล่วงหน้าให้เพียงพอเพื่อดำเนินการซึ่งเรียกว่าการวิจัยเชิงลึกผ่านอินเทอร์เน็ตโดยอัตโนมัติและเชื่อถือได้รอยเตอร์สระบุว่าได้ตรวจสอบเอกสาร OpenAI ภายในมีรายละเอียดว่าบริษัทสหรัฐจะปรับใช้ Strawberry เพื่อการทำวิจัยอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามค่ะหน่วยงานดังกล่าวยังไม่สามารถระบุได้ว่าเมื่อไหร่ที่เทคโนโลยีจะพร้อมใช้งานสู่สาธารณะโดยระบุว่าโครงการนี้เป็นงานระหว่างดำเนินการค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยรายงานค่ะ